สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับทักทายไปทางพี่น้องฝั่งไทยด้วยนะครับโดยเฉพาะสายตะกร้อนะครับ ในคลิปนี้นะครับไม่พูดเรื่องการเมืองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทักทายสุขุมทุกคนนะครับพี่น้องนะครับเป็นจะได้นอนตื่นนอนหรือเปล่าครับทั้งประเทศไทยเรานะครับ เมื่อคืนนี่นะครับสิเราให้ฟังน้องเมื่อคืนนี่ เอฟ ซี ทักมาหลายหลายนะครับว่าเทพโยขอทีเด็ดเนี่ยนะครับนะครับ ขอทีเด็ดหน่อยนะครับสวนสยามเจอกับพุทธบูชานะครับชิง สองแสน บาทนะครับ ที่แรกผมว่าจะวิเคราะห์ก่อนเกมเหมือนทุกๆแมตช์แล้วนะครับแต่เผอิญว่าช่วงนี้ ติดเรียนนะครับแล้วก็ไม่มีเวลานะครับ นะครับก็เลยหลิ่นไปประมาณ แปดพัน บาทนะครับผมโพสต์ก่อนแล้วเนาะว่านะครับ ผมโพสต์ก่อนแล้วว่าถ้าคู่นี้ถ้าโดกับตะแพ้ให้สวนสยามนะครับ ผมว่าผมจะทำเรื่องย้ายประเทศนะครับตามสไตล์ผมนะฮะผมจะวิเคราะห์ก่อนเกมทุกครั้งนะครับสวัสดีพี่พรเทพด้วยนะครับนะครับ เมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ผมวิเคราะห์ก่อนเกมเนี่ยนะครับ ผมมองว่าตะ นางรองหรือว่าตะพุทธบูชาเนี่ยนะครับชาวบุรีรัมย์นะครับเจ้าตะนี้ข้ามหัวไม่ได้เป็นรองเชียร์สวนสยามนะนะครับ มันจะแบบว่ามันจะสูสีกันนะครับตัวทำไม่ต่างกันมากเพราะเชียร์สวนสยามเนี่ยค่ายสวนสยามเนี่ยเรื่องเหลี่ยมหัวเดิมพันนะครับ เขาเก่งมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ นะครับ ทีนี้ผมมองว่าเจ้าโดสตึกหรือว่าโดพุทธบูชาเนี่ยนะครับสังกัดค่ายพุทธบูชาเนี่ยนะครับ ยกตะกร้อเหลี่ยมหัวเป็นอาชีพนะครับ ส่วนเจ้าปักเป็นตัวยกของน้องเชียร์สวนสยามเนี่ยเจ้าปักเนี่ยเป็นตัวชง ปักทอบอนะครับติดลีกนะครับ พื้นดีเตะทีมดี double ดีนะครับแต่ตะกร้อเหลี่ยมหัวนะครับอย่าลืมนะครับว่า เจ้าปักไม่ได้มีลูกเสิร์ฟทำให้โด มีอาการเป๋ในการรับลูกเสิร์ฟเลยนะครับ ทีนี้มาวัดกันแล้วนะครับในเมื่อว่าลูกเสิร์ฟฝั่งของเจ้าปักกับน้องเชียร์นะครับ ไม่ทำร้ายเจ้าโดกับตาได้นะครับทีนี้เจ้าบ้านสบายเลยนะครับผมมองนะ แต่ตอนลงสนามเนี่ยนะครับ เอฟ ซี ทักมาเยอะมากนะครับขอทีเด็ดนะครับเทพโยนะครับตามสไตล์นะฮะตอนที่อยู่กรุงเทพเราก็ว่าเราวิเคราะห์ไม่เคยพลาดนะนะครับ เขาคิดว่านะ คู่นี้ลงสนามตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยนะครับ ฝั่งพุทธบูชาขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะครับราคาอยู่ที่พุทธบูชานะนะครับ แต่ไม่เชื่อนะแต่ไม่น่าเชื่อว่าช่วงกลางเกมนะครับ คือเจ้าปักเนี่ยลูกเสิร์ฟ หรือว่าเกมชงอาจจะไม่สู้โด้นะครับ แต่ว่าเกมเกี่ยวดีเนี่ยมาเลย เกมเกี่ยวดีเหนียวเจ้าโด้เนี่ย เจ้าเชียร์ตีหัวมาไอ้ขาซ้ายเจ้าโด้ไม่เกี่ยวเลยนะนะครับไม่เกี่ยวเมื่อคืนที่ผมเล่นมา แปดพัน อ่ะผมใจไม่ดีเลยนะนะครับใจไม่ดีเลยเรื่องการพนันเนี่ยผมใจไม่ดียอมรับถ้าผมอยู่กรุงเทพเหมือนเหมือนเดิมนะนะครับ เอฟ ซี ก็รู้เนาะเวลาแต้มสูสีผมออกตัวแล้วนะครับ ใจผมไม่ได้เลยเรื่องเดิมพันใจไม่ได้เลยนะครับเห็นไหมเวลาผมไปเล่นแต่ละสนามอะนะครับผมเสียเงินตลอด แค่แต้มสูสีเนี่ยผมก็ออกตัวแล้วนะครับ นักตะกร้อบางค่ายเนาะมันรู้อยู่นะครับว่ามันเป็นต่อ มันก็ปล่อยแต้มไงที่จะดึงให้ดึงดึงราคาให้ได้ขานอกเพิ่มไงแต่เราใจเราใจไม่ดีเราถอยไงนะครับ เมื่อคืนนี้ผมว่าสู้กันได้สูสีนะนะครับสู้กันได้สูสีอย่างมันเพราะว่าฝั่งของ ฝั่งน้องเชียร์เนี่ยยอมยอมผมยอมรับนะครับว่าน้องเชียร์มาตรฐานน้องดีมากนะครับผมเห็นน้องมาตั้งแต่เด็กนะครับ น้องเชียร์นี่พ่อแม่นะครับ เป็นชาวจังหวัดหนองคายนะครับแล้วก็เล่นตะกร้อมาตั้งแต่เด็ก ครับ สองมานะครับเราก็รู้กันนะ เราก็รู้กันนะครับว่าในวงการตะกร้อนะครับ พ่อน้องเชียร์หรือว่าค่ายสวนสวนสยามนะครับ เรื่องตะกร้อเนี่ยนะครับเขาเล่นเป็นอาชีพได้นะครับพ่อว่าพ่อเขาเป็นทีมชาติเก่านะครับทีนี้ ได้ดิบได้ดีก็เพราะสายตะกร้อนะครับไม่ว่าจะเป็นรับราชการอะไรต่างๆนะครับทุกคนก็ทราบนะครับถือว่าเป็นค่ายใหญ่นะครับในวงการ ตะกร้อสายเถื่อนประเทศไทยเราครับ ส่วนเจ้าตาเนี่ยนะครับเจ้าตาเข้ามาสังกัดค่ายพุทธบูชาไม่เกินสองปีนะนะครับ ถ้าผมนับดูไม่เกินสองปีช่วงนั้นผมซ้อมให้ตาอยู่เลยนะครับ ตาเดี่ยวแปรข้ามฟรีช่วงนั้นไม่ผ่านเทพโยนะครับชั่วโมงนี้นะครับขึ้นมาสูงมากนะครับเวทดีขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมหนึ่งมาน้องยังเด็กน้องอายุไม่เกินสี่ยี่สิบสามนะครับประมาณยี่สิบต้นๆนะครับประมาณ น่าจะไม่ถึงยี่สิบมั้งนะครับจำได้ว่าเห็นจ่าเชียนพูดว่าประมาณสิบเจ็ด สิบแปดนะครับ แต่เมื่อก่อนอ่ะเราไม่คิดว่าน้องจะตีหัวได้ขนาดนี้นะครับทุกวันนี้นะครับ คู่นี้ก่อนลงสนามทำไมผมมั่นใจนะครับผมกล้าเล่นเล่นไป แปดพัน นะครับ เพราะว่าโด้พุทธบูชาตอนที่ผมอยู่พุทธบูชาผมจัดตะกร้อเนาะ นะครับผมเป็นผู้จัดตะกร้ออยู่นั้นหลายปีอะนะครับโด้เคยพูดตลอดว่า ถ้าพูดถึงตัวชงในประเทศไทยเนี่ย นะครับเจ้าโด้กลัวตั้งแต่เสกสรรทับทองคนเดียวนะครับนอกนั้นไม่กลัวครับ ตีหมดทุกคนนะครับ ตีหมดทุกคนครับ ส่วนคู่อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์นะครับหนึ่งบางชันแล้วก็ ก้องบุรีรัมย์ แล้วก็เสือนกยืนสามนะครับฝั่ง กรุงเทพก็จะมีใครปีศาจตะกร้อแล้วก็จะแบ่งนะครับคู่นี้สูสีนะครับผมมองว่าผมมองไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าคู่นี้มันเล่นไปมันก็รู้สึกว่ามันอึดอัดนะครับเพราะสาเหตุคือบุบุ บุรีรัมย์เนี่ยเขาสู้ราคาไม่อั้นนะครับบุรีรัมย์เนี่ยไม่ว่าจะเตะที่ไหนเขายืนแสนขึ้นนะครับ การที่เล่น ขู่ราคาอย่างเงี้ยนะครับทำให้ปีศาจตะกร้อนี่ ใจไม่ดีนะครับ ต่อให้ปีศาจตะกร้อพลิกชนะนะครับแต่ถามว่าบุรีรัมย์เขาก็ไม่ใช่ว่าจะเสียเยอะเขาก็เสียนิดนิดเดียวเองนะครับ แล้วมีค่ายไหนบ้างนะครับเมื่อคืนนี้ค่ายสาทรนะครับผมผมถามพี่พี่ผมผมถามพี่เกศแจ้นะว่าค่ายสาทรเนี่ยใครลงตังให้จ๊ะเอ๋นะครับ ผมบอกแล้วว่าจ๊ะเอ๋ไม่ต้องเอาลงสนามเดิมพันให้เป็นตะกร้อซ้อมเป็นไก่ดวมมาดีแล้วนะครับ เวลาซ้อม เซตละสี่ห้าร้อยพันหนึ่งเล่นดีดียกเป๊ะเป๊ะหัวยึกยักยึกยักตีหัวแรงแรงนะครับ พอเวลามาลงสนามใหญ่อะ ความกดดันมันต่างกันนะครับ ผมบอกพี่แจ้แล้วว่าพี่แจ้โทรมาบ่นบอกว่าโอ้โหแบ่งฝากเงินไปเล่นกับพี่แจ้เอ๋ก็โดนนะครับก็โดนสิครับ นักกีฬาในค่ายตัวเองคุณไม่รู้ว่าครับว่าคนไหนใจไม่ดีคนไหนผ่านนะครับคุณจะปล่อยไปเตะสนามใหญ่นะครับ คุณจะไปฝากฝังได้ยังไงครับคุณก็รู้อยู่ว่าใจคนเนาะผมก็ยังเคยเป็นนะครับ เมื่อก่อนอ่ะเห็นไหมผมผมอยู่ที่กรุงเทพนะครับผมเล่นจ๊ะเอ๋ไม่เคยได้ตังค์เลยนะนะครับไม่เคยได้ตังค์เสียตลอดนะครับ จนผมแบบ สัญญากับตัวเองเองนะครับผมเล่นขานอกเมื่อก่อนผมซวยนะ คือผมเล่นตะกร้อส่วนมากเขาไม่ค่อยจับกับเราด้วยล่ะนะครับสาเหตุที่เรา ไม่ค่อยอยากเล่นหนึ่งนะครับ เราเป็นผู้จัดตะกร้อนะครับเวลาเราเล่นคู่ไหนเราจะไปจับขานอกเดิมพันกับเขานะครับ เขาก็บอกว่าเรารู้ตะกร้อนะครับ เขาก็ไม่เล่นกับเรานะครับเพราะว่าเราเป็นผู้จัดมันน่าเกลียดไงนะครับเราเป็นโปรโมเตอร์จัดแล้วจะต้องไปจับขานอกมันน่าเกลียดไหมนะครับ วันนี้นะครับช็อปเปอร์นะครับขอบคุณค่าถุงยางนะครับ ช็อปเปอร์นะครับทีมงานของ ต้นฟุกสารคามนะครับฝากถึงน้องต้นฟุกด้วยนะครับล่าสุดแพ้จินอุดรไปนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับ แต่ก็มันมีแพ้มีชนะนะครับโอกาสเราจะพัฒนามันก็มีอีกเยอะนะครับเพราะว่าอายุเจ้าต้นฟุกสารคามก็ยังเล็กอยู่นะครับ อาอาอายุไม่ถึงยี่สิบนะครับ ต้นฟุกสารคามนะครับ แปรข้ามเขียวนะครับหรือว่าแปรข้ามไม่มีหลังเท้านะครับพ่ายแพ้ให้จีนอุดรไปนะครับที่ขอนแก่นนะครับก็ไม่เป็นไรครับนะครับ โอกาสมีโอกาสไหมครับไอ้เจ้าช็อปเปอร์ มีโอกาสต้นฟุกสารคามจะมาแก้มือจะมาให้ตาดังรองแก้มือที่พุทธบูชาไหมนะครับ พี่ว่าขานอกเต็มนะนะครับขานอกนี้นั่งไม่ติดนะครับเซียนนี้ ครับ เซียนนี้หาราคาเซียนหาราคาห้าสี่สามสองเยอะเลยนะครับ แจ้ง เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันพรุ่งนี้นะครับสมาคมตะกร้อแคนาดานะครับจะมาเยือนเมืองที่ผมอยู่นี่ครับนะครับพวกผมก็ต้อนรับนะครับสมาคมตะกร้อแคนาดามาเยี่ยมเยียนนะครับผมก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ฝากถึง เอฟ ซี ชมรมตะกร้อแคนาดาในเมืองนี้นะครับออกมาเชียร์กันเยอะๆนะครับ นะครับโดยเฉพาะพี่น้องนะครับถ้าอีสานบ้านเฮานะครับอยู่ใน เมืองเนี่ยนะครับหลายร้อยคนนะครับมือออกมาหลายๆครับนะครับมาเชียร์กันมามวลมวลสนุกสนานกันนะครับ เวลาเตะเตะเตะตะกร้อแล้วนะครับจะไปเตะบอลต่อนะครับ ตอนนี้นะครับต้นฟุกสารคามโอกาสที่จะเจอใครนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับต้นฟุกสารคามเจอใครบ้างนะครับวันนี้เก่งสุรินทร์นะครับ วันนี้น้องเก่งนะครับน้องเก่งก็ทักมาชอบใครนะครับ เอ่อเมื่อวานนี้ผมก็บอกแล้วว่าชอบโดนะครับ พี่โดไม่ปล่อยครับผมพี่โดว่าถ้าแก้ก็ขอให้ดิกเสิร์ฟ ไอ้ฟุก วิ่งรับลูกเสิร์ฟ ไอ้ดิกหัวฟาดพื้นนะครับก็มีสิทธิ์นะครับเพราะว่าเจ้าดิกบางมดเสิร์ฟดีนะครับ ถ้าให้ดิกบางมดเสิร์ฟต้นฟุกก็ขาเป็นมะเร็งนะครับ แลนเกิดเกิดแลนมาท่านลงหรอกครับเพราะว่ามันเสิร์ฟดีหรือครับ ไปไปตะเง่าครับ สำหรับ เก่งสุรินทร์นะครับเวลาถามเทพโยบอกว่ามีทีเด็ดไหมขอทีเด็ดสักคู่หนึ่งหน่อยนะครับขอเปิดคัมภีร์ตะกร้อหน่อยนะครับ เวลาบอกไปอ่ะ เล่นเยอะๆหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าเล่นสองสามพันสี่ห้าร้อยนะครับเล่นคู่ละหมื่นสองหมื่นเลยนะครับได้ก็ได้เสียเสียเสียก็เสียไปเลยนะครับ เรื่องตะกร้อเนี่ยนะครับ ถ้าใจไม่ถึงนะครับ ก็นอนอยู่บ้านนะครับนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับฝากถึงนะครับทีมงานสายโกงนะครับ สายโกงทั้งหลายนะครับในวงการตะกร้อเดิมพันเหล่านี้นะครับ เวลาได้นะครับ เวลาเวลาได้ดีใจครับผมดีใจนะครับทิ้งเลขบัญชีไว้ให้โอนปุ๊บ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 นะครับเวลาเสียนะครับนัดสามวันก็ไม่จ่ายตะกร้อเตะจบตั้งแต่วันศุกร์จ่ายวันจันทร์อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นคนที่ คนที่ได้ตังค์นะครับเราก็ต้องนึกถึงหัวอกนะครับอย่าทำให้วงการตะกร้อเราเสื่อมเลยครับนะครับ ทุกวันนี้เห็นเห็นไหมครับตะกร้อที่แคนาดากับเกาหลีนะครับตอนนี้ทะเลาะกันนะครับ โพสต์ดราม่ากันทวงเงินกันยังไม่จบเลยนะครับนะครับผมเข้าใจนะครับ ผมเข้าใจนะครับว่า คนเล่นมันก็อยากได้เนาะนะครับแต่เวลาเล่นต้องดูเงินในกระเป๋าตัวเองด้วยนะครับว่าถ้าจบเกมเนี่ยเราจะมีจ่ายเขาไปสี่หมื่นห้าหมื่นบาทนะครับ เมื่อก่อนผมก็เล่นเยอะนะครับตอนอยู่กรุงเทพผมเสียมาเสียตะกร้อมาผมว่าปีหนึ่งผมว่าผมเสียเป็นแสนบาทแล้วนะครับผมเสียเยอะนะครับแต่ว่าผมชอบไง แต่แต่จริงๆแล้วอ่ะ ราคาเล่นเล่นข้าม ข้ามประเทศอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเล่นออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับมันเข้าใจกันอยู่ว่า มันต้องเชื่อใจกันจริงๆนะครับถ้าคนไม่เชื่อใจกันจริงอย่าไปเล่นกันนะครับ เก่งสุรินทร์บอกว่า สองพัน ถึง ห้าพัน พอนะครับ ได้อยู่ครับผมสองร้อยนะครับวันนี้พี่หมาน้อยด้วยนะครับ พี่หมาน้อยก็เคยเจอพี่หมาน้อยสองครั้งนะครับเจอแกครั้งแรกที่เพชรเกษมหกแปดนะครับครั้งล่าสุดเจอที่ อ่าซอยสี่ อ่าเดินเดินเดินกันนะครับ อ่าสายสี่นะครับที่พุทธมณฑลนะครับ ครั้งแรกที่เจอแกนะครับเพชรเกษมจริงๆนะครับตอนนั้นเจอแกครั้งแรกนะครับผมไม่เชื่อว่าแกอายุถึงห้าสิบนะนะครับ หน้าหน้าแกเด็กมากเลยครับ แล้วก็ไปเจอแกอีกล่าสุดก่อนหน้านั้นนะครับไปเจอที่หลักสี่นะครับสนามหลักสี่ดอนเมืองนะครับนะครับ พี่หมาน้อยแกก็เป็นคน มาดแกนิ่งๆนะครับแต่ว่าเป็นคนไม่น่าจะทานคนหรอกนะครับแกเป็นคนไม่ค่อยชอบเล่นขานอกนะครับแกชอบไปดูนะครับ แก อาจจะ ดูเฉยๆไม่กล้าเรียกราคานะครับกลัวมีปัญหาในการแบบว่าถ้าได้มามันจะมีปัญหาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ครับผมนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ สวัสดีนะครับชวลิตนะครับอุ่นสถิตนะครับทักทายครับผมนะครับ มืออื่นขออย่าให้ฝนตกเด้อนะครับมืออื่นครับ ขออย่าให้ฝนตกนะฮะขอให้แข่งตะกร้อเสร็จก่อนนะครับค่อยตก ตอนนี้ก็ตกทั้งวันผมเป็นผมเป็นหวัดเห็นไหม ผมไปซื้อยามาไว้รอแล้วนะครับ ผมนอนน้อยด้วยนะครับแล้วก็ซื้อไอ้นี้มาด้วยนะครับ ซ้อมตะกร้อสู้มือแล้วนะครับผมนะครับซ้อมตะกร้อทุกวันทุกวันครับ ไอ้สนธิบอกว่าเทพโยขึ้นจอยแต่ครับผมคือบ่คือตอนโยงเทพนะครับสนธิอย่าไปปั่นนะครับ นะครับ อย่าทำเป็นปั่นนะครับ ปกติก็เท่านี้แหละครับ เวลาเรียกเทพโยบอกว่าพี่โยมาหาหน่อยนะครับจะรับแขกให้นะครับมีมีราคาให้พอเวลาเราไปนะครับ นัดเราห้าโมงสามทุ่มก็ไม่ออกออกมานะครับขยันเสียกับนอนอยู่บ้านนะครับอย่าไปหาชวนคนอื่นนะครับ แต่ก็ไม่มีพื้นแต่ก็ไม่มีเวทนะครับ แต่ก็มวยน้อยเนาะ เวทแลมบ้าพนบอกคือคือเนาะเวทแลมแลมบักเออบักแลมบ้าเนี่ยเขาต่อแปดแต้มหมดตัวนะครับ สวัสดีครับเทพโยนะครับทักทายจ้าเอ๋นะครับจ้าเอ๋เมื่อคืนนี้เป็นไงอ่ะนะครับทำไมเล่นไปเล่นมาแพ้สวนสยามนะครับ ปีศาจยกอายุก็น้อยกว่าเขานะครับ เสียชื่อค่ายสาทรหมดเลยนะครับ แต่ก็เป็นไรนะครับไม่ค่อยชนะเลยจ้าเอ๋นะครับเวลาออกสนามใหญ่เสียตลอดนะครับ เมื่อคืนนี้ผมดูแล้วผมก็เสียดายนะครับเห็นเล่นตอนต้นเกมก็เล่นดีๆนะครับ แต่ก็เดิมพันเนี่ยไม่ต้องเก่งมากนะครับ นะครับมันมีมันต้องมีเงินกับใจนะครับ คุณเตะเก่งแค่ไหนนะครับ เวลาลงสนามใจไม่ดีก็แพ้นะครับ เชื่อผมเนี่ยนะครับ ช่วงนี้ฟิตนะครับฟิตเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี บอกว่าผอมนะครับผมว่าผมไม่ผอมนะนะครับเห็นไหมครับ ผมก็ว่าผมเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่ก็เดี๋ยวแปรข้ามฟรีก็ยังยืนหยัดนะครับผมเบอร์หนึ่งแคนาดาครับไม่มีใครสู้ครับแต่ถ้า สองสองสู้เขาไม่ได้นะครับเพราะเราถนัดเดี่ยวนะครับ พี่จะเอ๋ ใจ ใจไม่ดีเตะหมื่นหนึ่งใช่ครับผมนะครับ จะเอ๋ ใครลงให้ก็ใจไม่ดีนะครับ ผมบอกนะครับจะเอ๋ห้ามเตะเกินพันหนึ่งถ้าเตะหมื่นหนึ่งอ่ะออกทะเลพัทยาครับนะครับ บอกหลายรอบแล้วนะครับว่า ใจเราต้องมาก่อนนะครับ เอาเสื้อมานะครับเบอร์เสื้อเบอร์เบอร์หนึ่งนะครับนี่ครับ เสื้อนาวิน เค บี พี ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นะครับอันนี้เสื้อ เก่งพระขามนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมไปซื้อนั่นมากครับนะครับผมไปซื้อที่รัดเข่ามานะครับผมเอาไว้ในตู้เย็นนี่แหละ ที่ที่ที่รัดเข่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่รู้ว่าผมผมวางไว้ไว้ไหนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่รู้เอาวางไว้ไหนอีกละ ชอบลืมนะครับ ชอบลืมของอยู่อยู่ตลอดเวลานะครับ หาไม่เจอแล้วครับ เป็นหวัด ช่วงนี้หลงหลงลืมลืมครับนอนน้อยพักผ่อนน้อยนะครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนก็กระเป๋าตังค์หายนะครับ ไม่รู้ว่าหายที่โรงเรียนหรือว่าที่ ที่รถเมล์นะครับหายแล้วก็แจ้งตำรวจตำรวจก็ พยายามหาให้นะครับก็ไม่เจอนะครับ ไม่ไม่ผมไม่รู้ว่าหายอยู่ที่ไหนนะครับสุดท้ายก็อยู่ในอยู่ในกระเป๋าอ่ะมัน มันก็จะมีบัตรนะครับ บัตรเอ ทีเอ็มนะครับบัตรประชาชนครับแล้วก็ เอ บัตรนักเรียนที่ว่านั่งรถเมล์ฟรีเดือนหนึ่งอะนะครับ หายหมดเลยนะครับ แล้วกับแล้วกระเป๋าก็ซื้อมาห้าสิบดอลลาร์นะครับซื้อใหม่ๆเลย หายหายหมดเกลี้ยงเลยครับ เป็นคนชอบหิ้วของเยอะนะครับ แล้วก็ลืมนะครับเวลาไปด้วยไปไหนอ่ะคือ เวลาจะออกไปข้างนอกไม่เคยมีความพร้อมเลยนะนะครับ ทุกวันนี้ก็อยู่ที่นี่ก็ ทำกับข้าวกินเองนะครับไม่เหมือนอยู่ที่กรุงเทพนะครับซื้อกินนะครับ ทุกวันนี้ต้องมาล้างจานเองต้องมาล้างหม้อเองนะครับสิ่งที่มันท้อที่สุดก็ตรงนี้แหละครับ กินเสร็จแล้วก็ต้องเอาขยะลงไปทิ้งเองนะครับนี่แหละครับสิ่งที่ท้อครับพูดมาแล้ว เว้ามาและเครียดนะครับผมเป็นคนแบบโบโบโหเป็นคนที่มองข้ามเรื่องพวกล้างหม้อล้างจานล้างถ้วยนี่นะครับขี้ข้านขี้ข้านนะครับ บางวันไม่กินข้าวนะ เชื่อไหมครับว่าตอนเช้าบางทีไม่กินข้าวนะครับสาเหตุคือขี้เกียจล้างจานขี้เกียจล้างถ้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะทำกับข้าวใช่ไหมครับ ถ้าเราจะทำกับข้าวเนี่ย ถ้วยจานอย่างต่ำต้องสามสี่ใบละนะครับแล้วต้องล้างหม้อด้วยนะครับ คือคือแหละมันยากอย่างนะครับขนาดผมไปเห็นอย่างอื่นผมก็โอเคอยู่นะครับผมมองว่างานพวกนี้มันเป็นงานผู้หญิงนะครับ ขายเสียหายเข้าไปเหตุมันก็จะได้บุมันแบบ มันมันบ่โอเคอะนะครับ <laughs> จะคิดจังไหนครับผมบ่รู้นะครับแต่ว่าผมมาอยู่ที่เมืองนี้มันก็โอเคบางทีมันก็สอนให้เรารู้สึกว่าเออ เราลองทำดูบ้างนะครับนึกถึงว่าพวกผู้หญิงเขาทำนะครับเขายังทำได้เลยนะครับ วันนี้เราก็ต้องทำเองนะครับนี่แหละคือสิ่งที่ผมอดเข่าย่ำเสาผมบอกกินเข่าผมขี้ข้านล้างถ้วยนี่แหละครับ เวลาที่ไปเรียนเหมือนกันนะครับ ไปเรียน แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ บัตรโรงเรียนเนี่ยคือนั่งฟรีใช่ไหมครับมีรถนักเรียนเข้ามารับฟรีนะครับ คือนั่งฟรีเราต้องตื่นตรงกับเวลานะครับสุดท้ายเป็นไงครับเดือนหนึ่งได้นั่งรถเมล์ที่บัตรฟรีได้นั่งแค่ไม่ถึงสิบวันบ้างนะครับส่วนมากนั่งแท็กซี่นะครับเพราะว่าอะไรตื่นสายไงคนอื่นเขาตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงไปรอรถนะครับ ผมตื่น แปดโมง กว่าที่จะไปถึงโรงเรียนก็ห้าหรือถึงสิบ สิบนาทีเรียกเรียกแท็กซี่นะครับแล้วแท็กซี่อยู่ที่นี่นะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับ สมมุตินะครับเต็มที่ไม่เกินห้ากิโลสมมุตินะครับ บ่ต่ำกว่าสามร้อยบาทละนะครับ นั่งจากสมมุติจากคลองเตยไปเพชรเกษมอย่างเงี้ยถ้าเป็นเมืองไทยแล้วเต็มที่ก็ไม่เกินร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ที่นี่ไม่ยืนละสี่ห้าร้อยนะครับแพงแพงนะครับ อาอาจารย์อยู่โรงเรียนก็บอกว่า ทำไมไม่ตื่นให้มันทันกับรถโรงเรียนนะครับจะจะได้ลดค่าใช้จ่ายนะครับกับกลางคืนผมบ่นอนเนาะนะครับ กลางคืนบ่หลับบ่นอนนะครับจังเป็นเฮ็ดอีหยังเนี่ยการบาดอีหยังเนี่ยหลายๆอย่างนะครับ บางเทื่อผมก็เลยบ่ค่อยได้ไลฟ์สดไงครับไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเรื่องตะกร้อเหมือนเดิมที่จะมานั่งพูดคุยกับ เอฟ ซี นะครับแต่ว่ากับคิดฮอดคิดถึงคือเก่านะครับ จนบ่ได้นอนนะครับให้ว่าตาครับตาดำนะครับผมต้องซื้อนี้มาใช่ไหมครับ ผมซื้อนี้มา เออ ทาตานะครับ ก่อนนอนนะครับ เพราะว่าอะไรมันตามันจะเป็นหมีเพนด้าตัว ไอ้ลุ้นตะกร้อทั้งคืนอย่างเช่นเมื่อคืนนี้ก็ลุ้นนะครับลุ้นไปถึงตีสามอะ จนลุ้นจนเป็นไข่ครับเพราะว่าช่วงนี้ อากาศหนาวครับนะครับ วังสองสามมือเนี่ย วังสองสามมือนี่แดดนะครับ อากาศประมาณยี่สิบกว่าองศาร้อนนะครับ เพราะว่าเมืองนี่เมืองหนาวอาอากาศยี่สิบกว่าองศาเนี่ยก็ถือว่าหนาวเด้เขาก็ถือว่าร้อนร้อนเด้ บ่บ่บ่พอสองมื้อมาฝนตกจาดหนาวนะครับ ตื่นมาตัวสั่นเลยครับ ผมก็ได้ต้องซื้อยากินอีกนะครับ สุขสุขภาพนี่สำคัญสวัสดีพี่ชัยเชียงกงด้วยนะครับ ทักทายคนบ้านไผ่ใจเกินร้อยนะครับ พี่ชัยก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในวงการตะกร้อมานานเป็นคนรักตะกร้อเป็นแกเป็นคนไม่กินเหล้ากินเบียร์ครับนะครับ แกไม่กินเหล้ากินเบียร์นะครับ แต่ว่าแกมีความสุขกับการเสียเงินกับตะกร้อนะครับ แกไปเตะตะกร้อหมดรถฟอร์จูเนอร์ประมาณสองสามคันแล้วมั้งนะครับ ตั้งแต่สมัยจอห์นโดฮาแล้วนะครับ แกไปเตะกับใคร เด็กคนไหนดีๆนะครับ มีฝีเท้าดีๆนะครับ แกก็ไปดึงเข้ามาอยู่ด้วยนะครับ นะครับ เตะไปเตะมาแกแพ้ แกพอเวลาเสียแกจ่าย เวลาได้ตังค์แกก็แบ่งให้นักกีฬาคนละคนละครึ่งนะครับ ชีวิตแกแกเลือกอยู่อย่างนั้นนะนะครับ มันเป็นความสุขนะครับ ก็เหมือนผมนะครับ ผมเสียเงินกับตะกร้อผมมีความสุขนะ ถ้าผมเสียเงินกับไพ่กับไฮโลนะครับ ผมไม่มีความสุขเลยนะผมรู้สึกว่าผมโง่มากนะครับ แต่ว่าถ้าผมเสียเงินกับตะกร้อคือมันเป็นกีฬาที่เราชอบไงนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับท่านไหนที่เข้ามาก็อย่าลืมนะครับนะครับ กดติดตามนะครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้ตะกร้อที่ เพจนะครับ เพจตะกร้อก็โดนบล็อกนะครับผมนะครับ เพราะว่า ผิดกฎชุมชนนะครับไม่รู้ไปโพสต์เอ หาเหวอะไรก็ไม่รู้นะครับโดนบล็อกนะครับ เลยเลิกเล่นเพจตะกร้อแล้วนะครับ ก็มาอยู่ในเฟซนี้เป็นเฟซสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้า เอฟ ซี นะครับ ถามว่าช่อง YouTube เทพโยไปไหนนะครับผมนะครับ ช่อง YouTube ก็ นะครับ ขายให้กับไอ้ ตะกร้ออิสมาไลแล้วนะครับ ที่อุดรธานีนะครับ ก่อนมานะครับช่วงนี้ก็ อยู่ในช่อง YouTube นะครับ ถ้าไหนที่จะติดตามช่อง YouTube เทพโยก็ติดตามไปที่ความจริงไทยลาวนะครับ พิมพ์เข้าว่าความจริงไทยลาวนะครับ สายตะกร้อเราเข้าไปติดตามเหมือนเดิมได้นะครับนะครับ ก็จะรวมกันนะครับ ในช่องก็จะเป็น ไลฟ์สไตล์แบบเทพโยนะครับวิพากษ์วิจารณ์นะครับ เรื่องตะกร้อ นะครับ แล้วก็วิจารณ์เรื่องการเมืองการเมืองสังคมเศรษฐกิจในลาวนะครับ เป็นเรื่องเป็นชีวิตตะกร้อกับชีวิตที่เทพโยเคยเป็นนั่นแหละครับ เอฟ ซี ก็ทราบนะครับ เป็นตัวของตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรมากมายนะครับ ขอบคุณครับทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมโอกาสหน้าพบกันไหมครับผม ผมเป็นหวัดนะครับ เป็นหวัด เว้าเสียงออกทั้งโพรงจมูกตอนนี้ครับ โอเคครับผม